เฮ็ดปีนี้บ่ล่ะพ่อ
ฮะ
เฮ็ดปีนี้บ่
เฮ็ดปีนี้แหละ
โอ้ยเฮ็ดอยู่หิมห้วยบ่มีคนมาเนาะ
แม่น บอกตอนใส่ตุ่มจังเพาะ
โอ้ย <laughs> แน่เฮ็ดซุบเด้อจ้ะเฮ็ดปีนี้ เพิ่นเป็นเฮ็ดแห้ง เก็บออกพอค่าอัน
ท่านเกิดอีกเนาะ
ค่าเพิ่นเกิดอีกแล้วเฮามาใส่ตุ่มเฮาค่าเฮาเห็นอีก แต่ว่าเฮาก็มีประโยชน์อยู่เด้อนี่
นี่
ซุปกินได้อีกคือเก่าโอ้ย ดอกหนาตึก แม่นาตกน้ำเด้อจ้ะ
โอ้ตายละหักแล้วอ่ะ
หักบ่ตุ่ม
ตุ่มหักแล้ว
อ่ะ ไปสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
พาพ่อแม่พี่น้องลงห้วยเนาะมื้อนี้เนาะ สิใส่ตุ่มไว้เด้อจ้ะมื้อนี้
ไม่ใช่ตุ่มไหมเนาะ
ใส่ตุ่มไว้มื้ออื่นจังสิมายาม มาทั้งพิกัดบ้านหนองเม็กตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริกพี่เด้อจ้ะ
แม่น
มาใส่ตุ่มน้ำกันนะจ้ะพ่อแม่พี่น้องมื้ออื่นจังมาลุ้นว่าสิ
สิได้หรือบ่
ถืกหยังได้หยังเนาะจ้ะ กำลังมา เขาสิค่ำๆซะล่ะ
ทำพอดี
มีแต่โครงไก่เด้อจ้ะบ่มีห่ำอันนี้เลยอย่าอันนี้เสียไปใส่เลย แม่นาสิถ่ายให้เบิ่งซ้ำนี่เด้อจ้ะตุ่ม10กว่าหลัง <laughs> ถ่ายเบิ่งซ้ำนี่มื้ออื่นเฮาจัง เบิ่งคลิปเต็มๆเนาะ มาเลยจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
แม่นาพาเลาะเด้อจ้ะ
พอกันแล้วในเสาร์ของวันที่ 13
13 มกราคม พ.ศ. 2568 เนาะ
นี่
พาพี่พาน้องลงน้ำด้วยจ้ะ
ลงหน้าหนาวเดี๋ยวมื้อนี้ <laughs> หนาว
<laughs> อยู่ว่าเป็นหนาวขนาด 17 องศานี่หนาวแห้งพ่อแม่พี่น้อง อันเมื่อวานเขามาใส่ตุ่มไว้เนาะจ้ะ
แม่น
วันนี้เขาก็ มายามมาว่ายามตอนเช้า ก็สิได้ลอกคราบลงละใส่เสื้อมา 3-4 ตัว <laughs> พิกัดของเขากับบ้านหนองเม็กตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลเนาะ
แม่น
มาลุ้นมาตามเบิ่งว่าเฮาสิได้หยังเนาะจ้ะมื้อนี้ บ่ได้พ้อกันหลายมื้อหลายบ่มีแนวหาผัน มาลงน้ำซะละบัดนี้ <laughs> หนาวๆ เอามาลุ้นมาตามกันเบิ่งจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า
ไปตามกันไปเบิ่งครับ
เตรียมพร้อมสิลงน้ำลอกคราบแล้วเด้อจ้ะ อยู่รถบ่มีหยังมีแต่เสือตัวนั้นนั่นน่ะ
โอเคกับไป
จักเสือจักว่าแพ้แล้วอยู่ว่าเป็น
อุ้ยหนาวแฮะ
พี่น้อง บ่มีคลิปแล้วจังไหนจังคิด อยากอันมาลงน้ำมันตอนมามื้อเช้ามันบ่หนาวซะโอ้อันเมื่อวานบ่หนาวซะแล้ว บัดกลับมาตอนยามมื้อเช้าสิลงห้วยตีบาดนี่หนาวแฮง <laughs> มาเบิ่ง
อุ้ยหนาวแล้วบ่อีกก็ขนาดนี้
เอ้าอีหยังอีกวะ ฮะอีหยัง
ปลา
โอ้ยตุ่ม
ตัวใหญ่
ปลากังไง
นี่กระปูก็มี
โอ้ยกระปูก็มีอันนี้เบิ่งแน่พี่น้อง โอ้ยหลังแรกคือถือคักแต่
เนาะ
เอ้ยอ่ะ ในห้วยเพิ่นอันนี้เด้อจากเพิ่นเหมือด โอ้ยเสียงเศร้าหนาวหลาย
หนาวหลาย
โอ้ยใส่หนังอุ้ยจะใส่งามแต่พอ
เดี๋ยวตัวลงมากระปูสอง
กระปูสอง อีกังสีเด้อจ้ะ <laughs> ใส่งามๆเลยหลังแรกเฮา นี่ว่าทันเลิกดอกว่าทันเลิกดอกนี่ ยังพอ
อุ้ย
ปาดกระปู
มันติดกระปูอะ
อ้าวขึ้นไปขึ้นไปอย่านั่นไม่มองขาด ขาดออกมานั่นขอยมาแล้ว
ขาดออกมาจ้ะ
อ้าว
คือบ่เอาถุงเอามาใส่เลย
เอาใส่นี่สักก่อน เอา
โอ้ย
เฮ็ดจังไดนี่อันนั้นบ่ทันดึง บ่ทันดึง <laughs> ก้นเพิ่นอยู่กันยังโอ้ย ขนาดว่ามาแต่เสาพอเอ้ยก็ยังออกนี่
มันยังหลุดออก
โอ้ยสี่ตัวห้าตัว โอ้ยกัดมนเวิดอีกแล้ว เอาเอาเอา
คนอันนี้แห้งจอมแห้ง
เอาเอาเอาเนี่ย
เดี๋ยวกันเนี่ยใจเย็น อันนี้ออกมาแล้วละ
เอาก็บ่
ออกแล้วออกแล้ว
อุ้ยมีแต่ปูขน งามค่ะขนาด เอาวะ บอนหอดหมองเลิกเด้อ กันยังสั่นหรอเจ้า เอาเอาอีหยังบัดนี้
กบบ่หรือปลาอุ้ยปลาคือตัวใหญ่
ปลากับกระปูเป้ย ยังไว้จังสันนะพ่อจันมีหมองขาดอุ้ยกระปูก็งามปลาก็งามมึงเนี่ยพี่น้อง อุ้ยคือจังแท้เนาะ อุ้ยบาดนี้บ่
ปลาเนาะค่ะ ปลาใส่ไงขนาด
ทั้งปลาทั้งปูเนาะมีแต่ใส่ใหญ่ๆงามๆเอ้าเอ้าพอใหญ่นี่ <laughs> หนาวหลายจน <laughs> อันนี้ว่าอุ้ย เอาพอคือว่าออก
บ่ออกเลย อุ้ย พี่จังได๋สิออกวะ โอ้เป็นหยัง
อุ้ยมันบ่ทันอันนี้อยู่ ดึงบ่ทันออกไปสั่น
เห็นบ่โอ้ยอีหลี
นั่นดิ โอ้ยเนาะ <laughs> อุ้ยเบิ่งนี่ จะได้แยกกระปูเนาะ
เอาปลาเด้อใส่ในถุงเอา
กระปูใส่นี่นี่สมอ
แม่น นี่จังไดเดี๋ยวแต่
เดี๋ยวสิแยกอุ้ย3 บาทเด้อจ้ะ สุดยอดเลย
โอ้ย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 
ยังเกือบไปอยู่ว่ะ 9 10
10ตัวอุ้ยกามขาด
10ตัวมึงแหน่แต่กระปู
ก็มีแต่งามๆเนาะ
3 บาทกระปู10ตัวเลยจ้ะ เฮายกสามเทื่อเนาะ
ปลาสิรอดออก
โอ้ยสิรอดออกเฝ้าเอาเฝ้าเอา ท้ายแล้วได้นี่ โอ้ยกระปูก็ปลากังจ้ะ โอ้ยกระปูใหญ่แท้ โอ้ย อ้าวเป็นจังไหนหลังนี่
มีอะไรไหม
โอ้ยปลากังสองตัว
ปลากังสองตัว
วะสองตัวก็เอาขึ้นทั้งๆคุณพ่อ คือเต้นแห้งแท้
ปลากังใหญ่
ปลากังใหญ่เอา
กังใหญ่กังใหญ่
ขึ้นโคกคุณพ่อ ปลากังนี่จะใส่ใหญ่ๆเถอะเนาะปานปลาคอ
นี่ ใหญ่แห้งปลากัง
เป็นจังไดหอยต้องแตนต้องหอยต้องแตนนี่ เอาโค้งไก่คือออกมาพี่บ่แม่นฟองขาดบ่พอ
ปู กัดอยู่ข้างนอกอยู่มั้ง
กระปูกัดข้างนอกว่าอุ้ยนั่นออกไปแล้วเออเอาเหยียบละท่าน คือมาเก่งแท้ๆอุ้ยกัดออกเบิด
ปลากัง สองตัวปลากู
กระปูสองเลยพอโค้งไก่จนรุดเนาะ ขาดหมองเลยเอ้ยกระปูก็อยู่ข้างนอก
เจ้าบุญ
โอ้ยยันขาดร่างกลาง
ขาดกลางวะ
ขาดกลางขาดกลาง โอ้ย ขนาด ว่า คือว่านั้นบ่เสา เฮาขาดสิลงหนัก
สวัสดีทาสิได้มา
<laughs> หนาว
ทาสิลงน้ำได้
<laughs> ฟิงไฟอยู่ก่อนสิลงหนัก เออเอากระปูตัวนั้นมาใส่น้ำหมูเพิ่น อ้าวขวมพรไปแล้ว <laughs> อู้พออยู่ไกลๆพุ่นบ่เดียวนี่ โอ้ย <laughs> เอิง บ่ขวมไปน้ำดอก <laughs> อยู่หันมันหก มีไหมมีไหม เพิ่นหอยไปคนอีกละ อุ้ยอีหยังเป็นขาวๆดองแดงดองแดงมา
แต่ปลาขาวตัวนี้
มีแต่ปลาขาวบ่
เนี่ย
เออ
ตัวนึงปูหิน
ปลาขาวจ้าตัวนี้ ตัวนี้มีแต่ปลาขาว
เอ้าหลุดออกไปจัง
เอา หลุดออกอุ้ย ปลาซิวเขา
ขาดบ่เฮ้ยปลาซิวเขา
ขาดแท้ กัดว่าขาดยังสีอันฝงออกโลงปัน
นี่เดี๋ยวหินหน่อยนี่ที่
ไม่กินหน่อยวะ แขนต้องตอนหน่อยอีกแล้ว ขาดอีกว่าจักดอกคือ เอา โอ้ยปลาซิวปลาซิว กำลังพ่นหัวออกก็มีเอาเบิ้งเจ้าบัน นี่จะขาดขาดอยู่แถวนี่หุ่นสอดอยู่หุ่นก็มีพอเอ้ยปลาซิวเขาหุ่น
ใช่ โอ้
เอามานี่ลงก่อนโอ้ยเสียดายเด้
ขาดเนาะ
นี่จะมองขาดขาดกระปูกัด ขันมาสวยเป็นจังสีตัว <laughs> ขันลงแต่เสาก็หนาว ต่อไปนี่หมดน้ำเลิกเด้อฮะฮะ อีหยังบัดนี่
ปลาเตี้ย
อีหยังบัดนี่ มาโพดแท้ เอ้ย คือ อลังการแท้บ้านอุ้ยเทจวก
ไหลจุกเลย
<laughs> เป็นโรคขาวอยู่วันนี้ อุ้ยปลาซิวเขาปลาซิวเขาปลาขาวเด้อจ้ะ
ซิวเขาขาวหมด
โอ้ย
งามแฮะ
เป็นขาวๆอยู่จ้ะแม่ ยิ้มออกแล้วเนาะ
งามแฮะงาม
เศร้าหนาวหรอบ่
หนาวแน่
<laughs> เศร้าหนาวหรอบ่ เฮ้ย ฝงออกก็มี มันขาดเนาะ
ขาดหลอดออกไปเลย
อีหยังอีก อีหยังอีกกั้งใหญ่ก็มีวัดนี่
กั้งใหญ่ก็มี
โอ้ยขึ้นมาทางเนื้อพอ โอ้ยอลังการแฮง
โอ้ขาด
ขาดอยู่พี่
ขาดอีก
ขาดขาด โอ้ยปลางามแฮง อีกั้งสองตัวเนาะตัวใหญ่เนาะ
นี่
หอยอีกบ่ <laughs> ปลาซิวอีกแล้ว ต้นนี้บ่หลายไปไดเนาะ เข้าบ่ได้ใส่ห่ำคือเพิ่นเนาะ
นี่เอาแต่โครงไก่อย่างเดียว
มีแต่โครงไก่เลยจ้ะนี่บ่ได้ใส่ห่ำ เออโอ้ย แต่โครงไก่อย่างเดียว เฮ้ยสวยๆงามๆเลยจ้ะ แถวนี้มีแต่หมดหนามเลิกๆเลยจ้ะ จังไดตัวนี้ เฮ้ย มาคักแท้
ขาวคือเก่า
ขาวงามแห้ง ขึ้นมาขึ้นมา
ชีวิตนี้ละ ขาด
ขาดเอ้ยผงลงไปโอ้ย
เกือบเนาะจังได๋
มันสั่นนี่แล้ว โอ้ย
อุ้ยขาดนี่เร็วบ่ลง
ผุดผุดปลาขาวตัวนึงอยู่ผุด อ่ะ
สดๆคือเก่า
ขึ้นฟังขึ้นฟัง โอ้ยมะนาวแท้ แถวนี้คือว่ามีกระปูใหญ่เนาะ
บ่เห็นกระปูเลยเนี่ย
กุ้งก็มีตัวนี่
มีกุ้งเนี่ย
โอ้ยไม่น่าตกน้ำบ้างเลยหัน ไม่ยังละบัดนี้
ปูเครื่องปลาบ่
โอ้ยเทิงกั้งเทิงปลาขาวเทิงกระปูเปิด มาคักแต่บัดนี้พวกนี้พี่น้อง
อุ้ย
โอ้ยคือถือลายแต่พอบัดนี้
ถือลายคักบาด
โอ้ยอ่อนโตนเลยจ้ะ เอาเบิ้งเปิดกับ เปิดนี่ถาทัดเลย อุ้ยอ่อนตนเลยคือมาคักแท้เนาะ
ถือคักบาด ถือคักคักถือคักบาด
เอ้ย ปลากังกระตุกห้ามโอ้ยแห้งไก่อันกระปูหินบัดนี่
อุ้ย ปูหินก็มี
<laughs> โอ้ยเพิ่นเป็นส่วงเป็นตอนบอกโอ้ยงามแห้งจ้ะพ่อแม่พี่น้อง
นี่
เอ้ยปลากังก็คือโตงามคักแท้เอาโค้งออกแน่น้อยตรงนั้นบ่
อุ้ย โอ้นี่เนาะ
แม่นโอ้ยงามคักขนาด อีหยัง
ปลาเนาะ
หัวซุบอยู่สังยังทั้งหมดอันนี้โอ้ยกระปูก็มีหัวจักกระปูจักปลาบัด เบิ่งแล้วพอเอ้ยมองไรขาด เอ้ยหัวซุบอยู่กับพี่ว่าอุ้ยใส่งามๆอีกเลยเด้อจ้ะ เอ้ย
งามเลย
เออ โอ้สิเอาเพิ่นสิเต็มแล้วเขาสิถอยไปพุ่นอีกได้นี่
เดี๋ยวผมจะติด
<laughs> ย่านเพิ่นเต็มเนาะ อ่ะฮะ โอ้เสือคืออัน อีหยังกระปูบ่กัด <laughs> คือหัวคิด <laughs>
อุ้ยขาดออกมา
ขาดไข่อยู่ตัวยังเหลืออยู่ โอ้สีแห้งเลยเด้อ โอ้ยอลังการงามแห้งงามแห้ง
อุ้ย อุ้ยเต็มติ๊กเกือบเต็มติ๊ก
งามขนาดจ้ะ โอ้ย บาทเดียวเลยซ้ำนี่มาคักแท้ คุณนะ บ่จักว่า ขาปลากัง อ้าวขึ้นมาขึ้นมา เอ้ย ไม่น่าตกน้ำเด้อจ้ะ
โอ้ตายละหักแล้วอ่ะ
หักบ่ตุ่ม
ตุ่มหักแล้ว
อ้าว ไป หมื่นลงเด้อจ้ะ หมื่น <laughs> ลงทา เก็บเอาไหมเฮียซะเฮียซ่าย จักได้เบิดบ่ได้เบิดเด้อจ้ะเอามาล้างเอาใส่อันนี้ไหม โอ้ย เงือดจากของตกน้ำหนาวคักขนาด เอ้ย โมเมนถือบาทเดียวได้นี่ <laughs> ผ้าตกน้ำผ้าตุ่มตกน้ำโอ้ผ้ากระติกตกน้ำ ไหลลงเตอะ ฝั่งพี่ ซ้อยมาผีอีกเนี่ย ไหลลงแต่ฝั่งพุ่นกะว่า ได้มาล้างใหม่ โอ้ยคือบ่ลงแล้วพอ
บ่ลงเลยเนี่ยนะ นี่นะเนาะ
เออ เออ เกือบเต็มกระติก โอ้ยน่าลาย ตกน้ำเด้อจ้ะ คนคือเขาแขกเขาแขก เอามนขึ้นไปยังละบัดนี้
มาเบิ่งเฮ็ดกระด้าง
โอ้ยเฮ็ดบด
เฮ็ดบ่สุก
เฮ็ดมันเป็นเฮ็ดซุปตัวละพอเอาอยู่สมอ
เดี๋ยวล่ะคันได้เอาดู
โอ้ยเฮ็ดซุปเอาไปฝากพี่ฝากน้องติล่ะ
ที่จริงเนี่ยใส่ละ
เอาใส่กระเป๋าฝุ่นกระตาอยู่รถฝุ่น หลายเติบอยู่ตัวนั้นโอ้ย
หลายอยู่
โอ้ยฝุ่นฟังทั้งฝุ่นก็มีฝุ่น เอาเลยเอาเลย เฮ็ดปีนี้บ่ล่ะพ่อ
ฮะ
เฮ็ดปีนี้บ่
เฮ็ดปีนี้แหละ
โอ้ยเฮ็ดอยู่หิมห้วยบ่มีคนมาเนาะ
แม่น บอกว่าตอนใส่ตุ่มต้องขอ
โอ้ย <laughs> แน่เห็ดซุบเด้อจ้ะเห็ดปีนี้ เพิ่นเป็นเห็ดแห้ง เก็บออกพอค่าอัน
ท่านเกิดอีกเนาะ
ค่าเพิ่นเกิดอีกแล้วเฮามาใส่ตุ่มเฮาค่าเฮาเห็นอีก แต่ว่าเฮาก็มีประโยชน์อยู่เด้อนี่
นี่
ซุปกินได้อีกคือเก่าโอ้ย ดอกหนาตึก นี่หันบ่
แม่ นี่ของมันเนี่ย
ท้องขาวอยู่เนาะ หลังก็ยังดีอยู่คือบ่มีแนวกินเพิ่นเฮ้ย คู่เทื่อมันสิอันนี้นะคือเพิ่นอันนี้ใหม่บ่ น้ำเนี่ยดึงน้ำ <laughs> ห่องซักเลย
อุ้ย หยาบแท้
อย่ามันเตือเห็ดแห้ง เก็บใส่กระเป๋า บ่ได้กระตาอยู่รถบ่ได้เอามานำติล่ะมันหลายเนี่ย ขนาด ขวมไปเอาเห็ด เก็บใส่กระเป๋าอย่างดี เก็บใส่กระเป๋าไปใส่กระตาอยู่เทิงรถพุ่นเด้อจ้ะ เสียดายเพิ่นเก็บออกจากค้อนเพิ่นให้เพิ่นออกอีก ค่าเพิ่นซุ่มเพิ่นออกอีกเนาะ เอาละเนาะได้เวลาลาพี่ลาน้องเนาะจ้ะขึ้นจากห้วยมาแล้ว เอาม่วน <laughs> โอ้ยแม่น่าสั่น
หนาวครับ
เอาม่วนเปียกๆออกแล้วเนาะจ้ะ
สุดไม่เนี่ยหนาวหลาย
ใส่สุดใหม่แล้วหนาวหลายมาสรุปยอดได้กันเลยเนาะจ้ะ ก่อนสิเมื่อกะ จี้ข้าวจี้ห่อนๆกินซะก่อนให้ร่างกายอบอุ่นซะก่อนเนาะจ้ะ
หัน เขาจี้หันเด้อพี่น้อง
<laughs> หั่นข้าวจี้ว่าเราวะ <laughs> พอนะเราว่าหั่นข้าวจี้ก่อนจี้ข้าวจี้เรื่องเหลืองกินอุ่นๆจังเมื่อแล้ววะ
หนาว
อุ้ยเป็นตาแซ่บแต่ กินน้ำในเด้อ
คนละใหม่แล้วนะ
<laughs> ก็น้อยแล้ววะ <laughs> ยอดได้ยอดหมานเด้อจ้ะ
มาสมเมือง
ส้มเบิ่ง
นี่เฮ็ดซุปเฮาก็ตาหนึ่ง
<laughs> ซุปกระไดว่าซั่น
เฮ็ดซุปได้อยู่ฝั่งห้วยพอดีพี่ดิ
เครื่องหอยพอดีป่ะ
แม่นนี่กระปูเฮาก็ได้
10 กว่าโตเนาะหลายเติบอยู่จ้ะ
โอ้ยสิบจังไดพูดเบิ่งแน่เป็นสาวพุ่นได้นี่
<laughs> หอยบ่ได้นับเนาะนับตอนสามอันกัน สิได้เป็นโลอยู่เนาะ
แม่น
มีแต่ตัวใหญ่ๆจ้ะพ่อแม่พี่น้อง
เป็นตัวงามกระปู บานมา
ยอดปลาเฮาเบิ่ง
จุ่มเมืองป่าบาดนี่พี่
พุ่นน่ะ
มาเบิ่งแน่มีแต่ใส่งามๆ ปลา
ปลากังตีหายก็ปลาค่อพ่อแม่พี่น้อง
นี่ปลากัง
กับปลาซิวแหน่ปลาขาวปลาอันซิวเขาน้ำเนาะจ้ะ
ปลาชื่อเขาปลาขาวม่น
หมานอยู่เด้อจ้ะมื้อนี้
กุ้งก็มี
เทิงกุ้งเทิงปลาเทิงหยังเนาะ
เนี่ยแมงตับเต่าก็มี ไหนกูแนวพี่
หลายเติบอยู่จ้ะเกือบเต็มกระติก งามแห้งมีแต่ใส่งามๆเด้อจ้ะ
แม่น
ปลาค่อกังเฮา หาอยู่หากินหมานคักมื้อนี้
อุ้ยมีแต่แบบ
บ่ได้พ้อกันหลายมื้อ มาลงน้ำเทิงหนาวเทิงหมานเด้อจ้ะ แม่นาว่าสิบ่มาอีกอยู่ ซะมาเฮ็ดให้หมาน หมานบาดนี้คือเฮ็ดให้ยามแท้เนาะบาดนี้
กะปูมีแต่ไซส์งามๆคือกัน
<laughs> หมานสามเด้งเลยมื้อนี้ แม่น บ่จักปลาจักอันกะปูบ่จักเห็ด
นี่
เห็ดอันเฮาก็เห็ดปีนี่เนาะ
เห็ดซุบ แม่น
เฮาสิเอาไปซุบเด้อจ้ะ เห็ดแห้งเฮาก็ซุบได้คือกัน
งาม
แม่นจ้ะ หาอยู่หากินก็หมานคือเก่าน่ะจ้ะพ่อแม่พี่น้อง แม่น ถ้าพ่อแม่พี่น้องชื่นชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตาม กับกำลังแรงใจแม่นามาเลยเด้อจ้ะ สิได้พ้อกับคลิปใหม่ๆ ว่ามื้อหน้ามื้อในแม่นาสิพาพี่พาน้องไปหาอยู่หากินแบบไหนเนาะจ้ะ แม่นาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดสมความมุ่งมาดปรารถนา อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนเด้อจ้ะ คลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องเท่านี้เนาะจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ